สวัสดีครับ ทฤษฎีแพทย์จีนกับหมอขานอีกวันหนึ่งนะครับตามเคยเรายังอยู่ในเรื่องของการจำแนกโรคนะครับ ครั้งนี้ เราจำแนกโรคตามทฤษฎีเส้น6ปรมาจารย์จางจงจิ้งเป็นผู้ เขียนบันทึกตำรานี้ไว้นะครับ เรามาถึงช่วงเส้น6ตอนที่2นะครับ ตอนที่2ว่าด้วย โรคอาการหยางหมิงนะครับ เมื่อ เรารักษาโรคไข้หยาง ไม่ได้ ไม่ดีพอโรคก็จะขยับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ขยับเลื่อนเข้ามาเป็นพัฒนาการของโรค มันเป็นสมุฏฐานภายนอกนะครับลมของลมหนาวเมื่อกระทบ ร่างกายเราแล้วเนี่ยก็จะเกิดความร้อน เมื่อความหนาวผ่านเข้าไปผิวหนังเราเนี่ยก็จะเกิดความร้อน รักษาไม่ได้นะครับมันก็จะเกิดมาเมื่อรักษาไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสูญเสียสารเหลวในกระเพาะอาหารและลำไส้ จึงมีอาการ ท้องผูก นะครับท้องผูก ซึ่งได้แบ่งออกเป็น2กลุ่มอีกครั้งหนึ่งก็คือ เกิดขึ้นในเส้นหยางหมิง นะครับแล้วก็อวัยวะหยางหมิง นะครับ เส้นหยางหมิง ก็คือเส้นกระเพาะอาหาร เป็นเส้นลมปราณกระเพาะอาหารนะครับ เมื่อเกิดโรคนะครับเมื่อเกิดโรคในเส้นหยางหมิงเนี่ยก็จะมีอาการไข้ อันแรกเลยคือไข้ เหงื่อออก กระหายน้ำและก็ชอบดื่มน้ำนะครับ ชิปฝ้าเหลือง ฝ้าเหลืองเนี่ยสะท้อนถึงอาการที่มีความร้อนแล้ว ชีพจรก็เต้นแรงเต้นแรงนะครับ เมื่อไฟอยู่ในเส้นกระเพาะอาหาร ก็กำเริบนะครับ จะมีไข้ผลักดันให้สารเหลวขึ้นสูง ขึ้นเบื้องสูงทำให้เหงื่อออกกลายเป็นเหงื่อนะครับ น้ำ ก็ เมื่อเหงื่อออกก็เกิดการกระหายน้ำนะครับชอบดื่มน้ำชอบดื่มน้ำอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดง่ายนะครับ เพราะว่าสะท้อนถึงการมีความร้อนสูง และได้รับอิทธิพลของ หยางก็คือความร้อนนั่นเองนะครับ อาการควบคู่กันไปนะครับก็คืออาการ เดียวกันเนี่ยเกิดในอวัยวะ หยางหมิงนะครับเมื่อเกิดในอวัยวะ ก็จะทำให้มีไข้สูงขึ้นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะไข้ที่เกิดขึ้นในเวลา พลบค่ำ มีเหงื่อออก มีอาการปวด แน่นท้อง โดยการเราเมื่อกดเนี่ยจะรู้สึกแน่นนะครับไม่หลวมนะครับท้องแน่นอารมณ์หงุดหงิด ลิ้นแดงฝ้าเหลืองมีรอยแตก ฝ้าเหลืองมีรอยแตกสะท้อนถึงมีความร้อนสูงนะครับ ชีพจรเต้นแรง เมื่อชี่ไหลเวียน ผิดปกติ เมื่อชี่ไหลเวียนผิดปกตินะครับคือลมเปลี่ยนทิศทาง ปกติทำให้เกิดอาการแน่นท้องและปวด ความร้อน ทำให้เกิดอาการไข้ ขึ้นสูงนะครับมีเหงื่อออก ชี่หยางหมิง จะรุนแรงในตอนเวลาพลบค่ำ นะจะเห็นว่าตอนหัวค่ำเนี่ย จะเริ่มมีไข้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฝ้าเหลืองสากมีรอยแตกอันนี้สะท้อนถึงความร้อนอันที่กล่าวมาแล้วนะครับอันนี้สะท้อนถึงความ ร้อนและสารเหลว มีไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ ก็เป็นลักษณะของความร้อนที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเส้นหยางหมิงที่พัฒนามาจากโรคไท่หยางนะครับ ก็เมื่อจบแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้ข้อมูลและคลิปใหม่ๆได้ติดตามไปอย่างกันทั่วถึงครับขอบคุณครับ